ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน วิญญาณที่ยังไม่ไปไหน บอยกับจอยเป็นพนักงานในร้านอาหารที่เราร้องเพลงอยู่ ทั้งคู่เป็นแฟนกัน จอยเป็น PR ส่วนบอยอยู่บาร์เครื่องดื่มร้านที่เราทำงานก็จะมีสองสาขา สาขาแรกอยู่บางแสน สาขาที่สองอยู่ที่ชลบุรี บอยกับจอยประจำอยู่ที่สาขาชลบุรี แต่ว่าจะมาช่วยสาขาบางแสนบ้าง มีอยู่ช่วงหนึ่ง บอยไม่ได้เข้ามาที่ร้านเลย จนวันหนึ่งที่เราไปทำงานตามปกติ ก็ได้ยินคนในร้านพูดกันประมาณว่าบอยผูกคอตาย สาเหตุเพราะว่าทะเลาะกับจอย ส่วนจอยก็หนีไปต่างจังหวัด ไม่ติดต่อมาเลย พอมาย้อนดูในคืนก่อนตาย บอยกินเหล้ายันเช้า แล้วก็โพสต์ลง Facebook ว่า กินเหล้าอยู่ ต่อมาพี่สาวบอยเข้ามาคอมเมนต์ว่า กินแต่เหล้านะดูแลตัวเองบ้าง บอยก็ตอบกลับว่า ผมกินวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวตายผมก็ไม่ได้กินแล้ว วันที่โพสต์นั้นตรงกับคืนวันอังคาร แล้วบอยก็ผูกคอตายราวๆช่วงเช้าต่อมานั่นเอง ที่พอรู้เวลาก็เพราะว่าก่อนตาย บอยได้โทรออกหาเพื่อนคนหนึ่งแต่เพื่อนคนนั้นไม่ได้รับสาย เรื่องที่บอยผูกคอตายในห้องน้ำที่หอพักนั้น ไม่มีใครรู้เรื่องเลย พอย้อนเรื่องราวกลับไปก่อนหน้านั้น บอยที่ไม่ได้เข้ามาทำงานหลายวัน เจ้าของร้านก็เลยต้องโทรตาม แต่บอยก็ไม่ได้รับสาย ให้คนไปดูที่หอก็เห็นแต่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่แต่ห้องปิด ช่วงนั้นจอยเองก็โทรหาก็ไม่รับสาย จอยเลยไปหาที่หอ เคาะห้องดูก็เหมือนกับไม่มีใครอยู่ ก็เห็นแต่เพียงมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เท่านั้น จนวันหนึ่ง เพื่อนๆพนักงานที่ร้าน 3-4 คน พากันไปหาบอยที่หอ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนของชั้น 4ก็เลยเดินเดินไปดูแต่ละห้อง แล้วก็คอยเรียกว่าบอยบอยบอย แต่พอถึงห้องหนึ่ง ระหว่างที่กำลังเรียกอยู่นั้น จู่ๆประตูของห้องข้างๆก็มีเสียงลูกบิดดังขึ้น เสียงประมาณว่าปลดล็อกห้อง ทุกคนได้ยินหมดก็เลยเดินมาดู ประตูบานนั้นแง้มออกมา แต่ก็ยังเปิดเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าคล้องโซ่ด้านในอีกทีหนึ่ง มองเข้าไปก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีคนอยู่ ตอนนั้นทุกคนได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เลยกลับไป หลังจากวันนั้นที่หอพัก กลิ่นมันเริ่มแรงขึ้นทุกวันทุกวัน จากชั้น 4 ลงไปถึงชั้น 1 เจ้าของหอเห็นท่าไม่ดี จึงได้ไปแจ้งให้หน่วยกู้ภัยมาดู กู้ภัยก็มาพังประตูเข้าไป สุดท้ายไปเจอผู้ชายผูกคอตายในห้องน้ำ โดยผูกเชือกไว้กับพัดลมระบายอากาศ ไม่สวมเสื้อ สวมแต่กางเกงบ็อกเซอร์ แล้วก็นั่งอยู่บนชักโครก ผู้ตายรูปร่างสูงแล้วก็ตัวใหญ่ สภาพศพขึ้นอืดมาหลายวันแล้ว ทำให้ไม่สามารถจะเปิดประตูเข้าไปเอาศพออกมาได้ เพราะว่าศพที่ขึ้นอืดขวางประตูไว้ ทำอย่างไรก็พังประตูไม่ได้ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง5 โมงเย็น สุดท้ายต้องจุดธูปบอกว่าจะพากลับบ้านนะ ถึงได้พังประตูได้ สรุปก็คือตายวันอังคาร แต่มาเจอศพวันจันทร์ของอาทิตย์ถัดมา แต่ว่าช่วงอาทิตย์ก่อนหน้าจะเจอศพนี่สิ คนในหอไม่มีใครรู้เลยว่าบอยเนี่ยผูกคอตาย ห้องข้างๆบอกว่า กลางคืนจะได้ยินเสียงคนซักผ้าแปรงผ้า ได้ยินเสียงกึกกักกึกกักเหมือนปกติ ห้องอื่นๆก็บอกว่าเคยเห็นบอยเดินขึ้นเดินลงไปซื้อของข้างล่างเหมือนกัน พ่อค้าลูกชิ้นแถวนั้นก็ยังยืนยันว่า ยังเห็นบอยมาซื้อลูกชิ้นอยู่เลย แต่ถามอะไรก็ไม่ตอบสักคำ พอทุกคนมารู้ว่าบอยตายไปแล้วตั้งแต่วันอังคาร ต่างก็หลอนขนหัวลุกไปตามๆกัน หลังจากที่เอาศพออกไปแล้ว ก็ยังคงมีคนเจอเหตุการณ์ประหลาดอยู่อีก แม่บ้านที่หอพักยังเห็นบอยนั่งร้องไห้ที่บันไดทุกคืน แรกๆแกกลัวมากไม่กล้าอยู่ดึกๆหรือว่ามาทำงานเช้าๆเลยกลัวว่าจะเห็น คนที่หอก็เห็นกันหลายคน เห็นบอยมานั่งร้องไห้บ้าง ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาในห้องบ้าง จนต่างพากันหลอนย้ายออกไปเกือบจะหมดตึก คนที่ร้านอาหารที่บอยทำงานก็เคยเจอเช่นกัน ตอนเลิกงานปิดไฟร้านแล้ว เห็นเหมือนกับคนมานอนเล่นมือถือตรงม้านั่งยาว แล้วจากไฟจากมือถือส่องมาที่หน้าก็เห็นเป็นหน้าของบอย แต่พอจะเปิดไฟไปดูก็กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย มาถึงเพื่อนๆเราที่เล่นดนตรีที่นั่นบ้าง ตอนที่ยังไม่รู้ว่าบอยตาย เพื่อนๆเราบอกว่าจะไป sound check เครื่องดนตรีบนเวที ก็ได้ไปเจอกับบอยอยู่ที่บาร์เครื่องดื่ม ก็ยังทักทายกันตามปกติอยู่เลย 2-3 วันต่อมาพวกเพื่อนๆเราขับรถผ่านหอนั้น ก็เห็นรถกู้ภัยมาจอด แล้วก็มีคนเยอะแยะ พวกเพื่อนเราก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้สนใจ จนได้ไปเล่นดนตรีที่อีกสาขาหนึ่ง ผู้จัดการที่นั่นถามเพื่อนเราว่า เจนรู้เรื่องไหม บอยตายแล้วนะ เจนก็ถามว่าบอยไหนพี่ ผู้จัดการก็บอกว่าอ้าว ก็บอยที่ทำงานบาร์เครื่องดื่มไง เจนกับเพื่อนๆเราตกใจมาก เพราะไม่กี่วันนี้เพิ่งจะเห็นเพิ่งได้คุยกันที่บาร์อยู่ เจนเลยถามว่า อย่างนี้ก็แสดงว่าเพิ่งตายสิ เพราะว่าเจนยังเห็นบอยที่ร้านนั้นอยู่เลยเมื่อ 2-3 วันก่อน ผู้จัดการก็เลยตอบกลับทันทีว่าเพิ่งตายอะไรล่ะ ตายมาเป็นอาทิตย์แล้ว เพิ่งจะเจอศพวันจันทร์ที่หอพักน่ะ เจนตกใจทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าที่เจนเจอบอยในวันนั้น คือเจอกันทั้งวงไม่ใช่แค่เจนคนเดียว สรุปว่าที่เห็นและคุยด้วยตอนนั้นไม่ใช่คน ส่วนจอยแฟนบอยหลังจากที่บอยตายแล้ว ก็จะรู้สึกตลอดเลยว่าเหมือนกับว่าเขามาอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหน จนจอยกลัวแบบว่านอนไม่ได้เลย เพราะถ้าหากว่านอนหลับก็จะเห็นตลอด แล้วก็มักจะเจออะไรแปลกๆถ้ากำลังพูดถึงเรื่องของเขาอยู่อย่างเช่นไฟดับบ้าง ของหล่นเสียงดังบ้าง หลังจากเกิดเรื่องเพื่อนๆทุกคนก็ไปทำบุญให้กับบอย สุดท้ายห้องที่บอยเคยอยู่ จอยก็ได้ยกของทุกอย่างให้ใครก็ตามที่อยากได้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอาเลย จนสุดท้ายมีคนพม่ามาเอาทั้งทีวีตู้เย็นตู้เสื้อผ้า และทราบทีหลังว่า ห้องนั้นเจ้าของหอยกให้คนพม่าคนนั้นอยู่ฟรีตลอด เพื่อเป็นการทำให้คนอื่นๆสบายใจได้ว่าไม่มีผีแล้ว และมีคนมาอยู่แล้วเพราะหลังจากที่เกิดเรื่อง หอนั้นคนย้ายออกกันเกือบหมด เหลือเพียงแค่ชั้นหนึ่งไม่กี่ห้อง ส่วนตอนนี้เหตุการณ์คงปกติแล้ว เพราะว่าพี่สาวของบอยก็ได้มาทำพิธีเชิญวิญญาณกลับบ้านที่สระบุรีแล้ว และเรื่องนี้ก็ผ่านมานานประมาณ 5-6 ปีได้แล้ว ขอไว้อาลัยแด่ผู้ตายในเรื่อง และขอขอบคุณแฟนผู้ตายที่อนุญาตให้เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่าและท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อุปาทวยธัมมิโน อุปัชยิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเรตเทวาหังมาริสามิ นัตถิเมเอตสังสโย อกิรังวัตยังกายโย ปัทวิงอธิเสสติจุดโดอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะกะลิงกะ